กรรมการด้านประชาสัมพันธ์ให้กับมูลนิธิเจ้าพ่อกู่ช้างโบราณสถานเจ้าพ่อกู่ช้างลำพูนนะครับวันนี้ดีต้อนรับผู้บริหารคณะครูและนักเรียนที่น่ารักของโรงเรียนบ้านจำบอนทุกๆคนเลยเอาละเดี๋ยวตามคุณลุงมาเลยดีกว่าตอนนี้นะครับว่าสถานที่แห่งนี้มีความสำคัญและมีความเป็นมาอย่างไรตอนนี้เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราพวกเราจะร้อนนะครับตอนนี้เลยนะครับลูกนี่เลยนะครับตรงนี้เย็นแล้วไม่ร้อนละนะครับไม่ร้อนละนะครับ อ่ะนั่งได้ครับนั่งได้เดี๋ยวฟังคุณลุงประมาณสักห้านาทีนะลูกเนาะลุงจะอธิบายนะครับว่าสถานที่แห่งนี้มีความสำคัญและมีความเป็นมาอย่างไร นะครับ เรียกว่าเจดีย์ นะครับภาษาพื้นเมืองของเราว่ากู่กู่เป็นภาษาพื้นบ้านนะครับนั่นเรียกกู่ช้างช้างคือใครครับช้าง ช้างเป็นช้างทรงเอ่อช้างคู่บารมีของพระนางจามเทวี ท่านชื่อพระยาช้างผู้ก่ำงาเขียวเป็นช้างทรงคู่บารมีและเป็นช้างทรงศึกของพระเจ้ามหันตยศและพระเจ้านันตยศซึ่งเป็นพระราชโอรสฝาแฝด เมื่อศึกสงครามคุณหลวงวิลังคะดังนั้นสถานที่แห่งนี้จึงเป็นสถานที่ที่ ถ้าเป็นภาษาที่เราใช้คำว่าฝังนะครับฝังซากช้างซึ่งเป็นช้างที่คู่บารมีของพระนางจามเทวีที่ได้กล่าวเมื่อสักครู่นะครับจากนั้นให้อาบน้ำส้มปล่อยประพรมตัวเราตามต้องการเชิญคณะครูครับนิมนต์พระอาจารย์ด้วยนะครับเนาะจะได้เป็นสิริมงคลกับนี่เลยบอกว่าสำหรับผู้ใหญ่นะใครก็ตามถ้าลอดท้องช้างแล้วถูกหวยทุกทุกคนเลยครูก้อยบอกครูก้อยฉันไม่ต้องการถ้าฉันถูกหวยอยู่แล้ว เนาะเชิญนะครับขอเชิญเลยนะครับผมลูกนะนะครับพนมมือตั้งจิตอธิษฐานแล้วขอภาพนี้เป็นภาพที่สวยงามมากเลยครับเด็กๆโรงเรียนบ้านจำบอนได้
นะลูกนะ
ลอดท้องช้างนะครับลอดท้องช้าง ครับ ระวังหัวนิดนึงนะลูกนะครับ
เอากันเดี๋ยวเราตรงนี้นะลูกนะ
อ่า ครับท่านผอนะครับ ระวังหัวนะลูกนะระวังหัวนะลูกนะบอกแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ
พนมมือสิครับลูกพนมมือจะได้พรจากพ่อปู่นะลูกเนาะ <laughs> ครับท่านผอครับถ้าครบสามรอบแล้วนะครับท่านผอ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวท่านผอช่วยประพรมให้กับเด็กๆด้วยนะ
เลยยังลูกอ่าให้มาให้ครบนะลูกนะอธิษฐานนะลูกนะ นี่ขอดูตัวแทนนะลูกนะ
ครับเด็กๆครบสามรอบหรือยังลูก
อ่าครบยังตั้ง ได้ยังลูกครับ อ่านะลูกนะ อ่าลูก ใครไม่โดนบอกนะมาใกล้ๆลูก
ต้องให้โดนทุกๆคนนะครับถ้าโดนแล้วจะโชคดีนะลูกนะ ใครที่มีเคราะห์เคราะห์ก็จะหมดไปแล้วนะครับสุดท้ายนะคุณลุงอยากจะบอกว่าท่านผอครับรู้ไหมครับว่าหอชัยนะลูกนะหอชัยนั้นเป็นสถานที่ที่มีเครื่องสักการะของเจ้าพระยาช้างผู้กับงาเขียวเดี๋ยวคุณลุงจะพานักเรียนทุกคนนะครับได้สวด
เอาสวยๆนะคะ
เราจะงดใช้เสียงนะครับ เราจะงดใช้เสียงนะครับ เข้ามานั่งเลยลูก ครับ สวยงามมากสาธุ เรียนเนี่ยมา ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ไหว้สาพ่อปู่คุณสันก็ รับหนังสือเลยแล้วแจ้งให้กับท่านประธานมูลนิธิได้รับทราบวันนี้ท่านประธานมูลนิธิท่านชวลิตสุริยจันทร์นั้นติดภารกิจจึงมอบหมายให้กับคุณลุงนะครับน้องครูสันพร้อมกับอาจารย์เสริมบารมีกิจรุ่งเรืองทวีนั้นทำหน้าที่ในการต้อนรับและให้ความรู้ส่วนต่างๆของสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ใช้ประกอบพิธีกรรม นะครับทางศาสนานะครับจะประกอบพิธีวันอะไรบ้างครับหนึ่งวันพระสำคัญอย่างวันที่สิบเจ็ดเนี่ยก็คือพิธีรดน้ำดำหัวพ่อปู่วันที่สิบเจ็ดเมษายนและที่ผ่านมานั้นก็มีผ้าป่า ตำหนักพระนาง ตำหนักทรงเมืองพระนางจามเทวีดังนั้นสถานที่แห่งนี้จึงมีความสำคัญยิ่งผู้ใหญ่ตั้งแต่ระดับ ต่างประเทศแล้วก็สว สสมาที่นี่หมดเลยนะครับวันนี้เป็นวันโชคดีของพวก สาธุอิสังโต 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 กยากโร กยากโร อิกตัง อิกตัง พระยาขุนจงคงกระพัน พระยาขุนจงคงกระพัน เจ้าพระยาช้าง เจ้าพระยาช้าง ตนผู้กับงาเขียว หิตะกตัง จะหิตายะ จะสุขายะ จะสุขายะ ปะระมังโสติ ปะระมังโสติ และบอกชื่อนะข้าพเจ้า ข้าพเจ้า บอกชื่อตัวเองนะครับ ขอไหว้สา เจ้าพระยาช้างผู้กำงาเขียว ขอให้พ่อปู่ ขอให้พ่อปู่ได้ปกปักรักษา ได้ปกปักรักษา ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย คณะผู้บริหาร คณะผู้บริหาร คณะครู คณะครู และนักเรียน และนักเรียน โรงเรียนบ้าน จำบอน โรงเรียนบ้านจำบอน ทุกๆคน ทุกๆคน ที่มาไหว้สา ที่มาไหว้สา พ่อปู่ในวันนี้ พ่อปู่ในวันนี้ ขอความสุข ขอความสุข ความเจริญ ความเจริญ สุขภาพแข็งแรง สุขภาพแข็งแรง มีโชคมีชัย
มีโชคมีชัย
ปรารถนาสิ่งใด
ปรารถนาสิ่งใด
สำเร็จทุกประการเทอญ
สำเร็จทุกประการเทอญ
สาธุ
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 เอาละเมื่อเราเราได้กราบสักการะพ่อปู่แล้วเราต้องกราบพระนางจามเทวีด้วย พระวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อภิรูปา อโหสิ ทัศนียา อาสาอภิปสันนา สา อติเต เมตตายะปิ มหันตัง อิตะเทตะสาตังว่า
พระเทวีองค์ใดพระนามว่า
ธรรม และเป็นธรรม อำนวยประโยชน์สุข อำนวยประโยชน์สุขแก่ชาวหริภุญชัยอย่างยิ่ง นักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้าน นี่คือสิ่งที่มงคลสูงสุดในนามของ มูลนิธิเจ้าพ่อกู่ช้างโบราณสถานเจ้าพ่อกู่ช้างลำพูนนั้นมีความยินดียิ่งนะครับที่ได้ให้ความรู้นะครับให้กับคณะผู้บริหารคณะครูตลอดจนนักเรียนทุกคนที่มาไหว้สาสักการะพ่อปู่ในวันนี้แล้วคุณครูก็เชื่อนะครับทุกคนกลับไปจะโชคดีนะครับแล้วก็โชคดีตลอดไปเหมือนกับสิ่งที่ ว่าจะเป็นตัวครู สักการะ กูเจ้าเจดีย์พ่อปู่กู่ช้างหรือโบราณสถานกู่ช้างกู่ม้าลำพูนนะครับพวกเรานั้นเข้าหอชัยนะครับเพื่อ บอกกล่าวแล้วก็ บอกกล่าวพ่อปู่กับบอกกล่าวแม่ย่าทวดจามเทวีครับเป็นจุดสุดท้ายนะครับวันนี้นะครับต้องบอกว่าทางมูลนิธิเจ้าพ่อกู่ช้างโบราณสถานกู่ช้างต้องบอกว่ายินดีมากเลยนะครับที่จะ
ญาตินะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับท่านวิทยากรนะครับซึ่งนะครับจะเห็นได้ว่านะครับวันนี้ที่พวกเรานะครับตั้งแต่เช้าเลยเนาะพวกเราได้เข้าไปที่วัดพระธาตุหริภุญชัย นะครับแล้วก็วัดหนึ่งวัดแล้วก็มาสถานที่กู่ช้างกู่ม้าที่นี่นะครับซึ่งที่นี่เนี่ยนะครับเป็นสถานที่เก่าแก่และโบราณนะครับหลายคน เป็นคนลำพูนใช่ไหมอยู่จำบอนอยู่หัวแค่ อยู่จำขี้มด หรือว่าอยู่ศรีบุบันยังไม่เคยมาที่นี่เลย นะครับเนาะยังไม่เคยมาที่นี่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นคนลำพูนนะครับ คนที่เป็นคนลำพูนนะครับ วันนี้ได้รับความรู้จากท่านวิทยากรทั้งสองท่าน ท่านอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับ ซึ่ง เป็นสิ่งที่เรานะครับควรจะภาคภูมิใจ นะครับ เรานะครับ ในส่วนของ อาสถานที่แห่งนี้ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของพระนางเจ้าหริภุญชัยนะครับ แล้วก็ นะครับโรงเรียนบ้านจำบอนคณะครูนะครับบุคลากรทางการศึกษานะครับ นักเรียนนะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับนะครับ วันนี้ได้มาไหว้พระนะครับ ได้มาไหว้พระได้มาขอพรในสิ่งดีๆนะครับ ก็ก็หวังว่านะครับนะพวกเรานะครับจะมีชี มีการใช้ชีวิตหรือว่าการที่เราจะอยู่ในสังคมนะครับอย่างมีความสุข แล้วก็วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ ทางคณะวิทยากรทั้งสองท่านนะครับ ได้ให้เกียรตินะครับให้ให้เกียรติมาบรรยายให้ความมาเรียนรู้นอกสถานที่นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ จากห้องเรียนตำบลนะครับ เป็นอย่างยิ่งขอขอบคุณครับผมครับ
ครับผมครับ ครับขอบพระคุณเช่นกันนะครับครับและเด็กๆนะครับ วันนี้รู้สึกเป็นอย่างไรบ้างลูกวันนี้ ครับสนุกด้วยแล้วก็ได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้ทั้งบุญด้วยแต่กี้เสริมพอนิดนึงครับพระธาตุหริภุญชัยนะครับ เป็นเจดีย์ ฝากติดตามความเคลื่อนไหวและภาพต่างๆอยู่ที่นะครับเพจศาลเจ้าพ่อกู่ช้างลำพูนได้เลยนะครับภาพทุกภาพนะครับ
อะไรลูก เรียนจบไปอ่ะ อ่ะอนุบาลลูก
จะปรากฏอยู่ในช่องแฟนเพจของศาลเจ้าพ่อกู่ช้างลำพูนเลยนะครับลูก
ครับ
ยินดีครับผมยินดีครับ